จุดเริ่มต้นของวันฮาโลวีนนะคะก็เกิดขึ้นประมาณเมื่อ2,000ปีที่แล้วมีกลุ่มชนชาวเซลติกนะคะได้ทำการเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของพวกเขาและพวกเขาก็มีความเชื่อนะคะว่าในคืนนั้นจะมีพูดผีวิญญาณเดินทางมายังโลกของพวกเราจึงเป็นสาเหตุให้พวกเขามีการจุดไฟก่อกองไฟรวมไปถึงการสวมใส่ชุดคอสตูมต่างๆเพื่อที่จะพรางตัวเองจากพูดผีและวิญญาณร้ายนั่นเอง ต่อมาก็มีชาวไอริสนะคะที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้นำเอาวัฒนธรรมแล้วก็การปฏิบัติต่างๆเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นตะเกียงฟักทองการขอขนมตามบ้านผู้คนต่างๆหรือว่าการเฉลิมฉลองในวันฮาโลวีนนะคะแล้วก็กลายมาเป็นที่นิยมของคนทั่วไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันค่ะ ว้าวแฮปปี้ฮาโลวีนทุกคนสวัสดีค่ะแม่บีเองค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆไปทริกอร์ทรีดิ้งจะไปล่าลูกอมตามบ้านนะคะไปเลยค่ะไฮแฮปปี้ฮาโลวีนยูคัทแฮปปี้ฮาโลวีนเล็ตกอไอวอนยูซอสอ่ะ Oh, no, you a l r e a y get it. Yeah, just one. Get, get, get. You say thank you. Thank you. You're welcome. <Thank S 1> you. Guys you. Have fun. Okay, guys. Bye. -bye. Come on. คนเริ่มออกมาเยอะแล้วนะคะทุกคนค่ะที่แอปเปิลตันเขาจะจัดทุกๆวันที่31ตุลาคมตรงกับวันฮาโลวีนนะคะตั้งแต่4ี่โมงรึ่งเป็นต้นไปเนาะไปเ ทย o o d o o r r d o kid doing it? o press the button here. o press the button. There you go. Thank you. เริ่มค่ำแล้วกะ็อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะแต่ว่าปีนี้ถือว่าอากาศ oh, ดีกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะทุกปีนี่หืแบบ ทั้งลมทั้งหนาวแบบจนปากสั่นเดินไม่ได้เลยอ่ะมาเร็วๆถ้าบ้านไหนเขาจะให้แคนดี้เขาจะเปิดไฟไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะเรียมดัสสิหน้าทริกอร์ทรีทริกเกอร์ทรี Yes, okay. Thank you. Oh, thank you. Oh, thank you. Okay. Thank you. Oh, let's try that one. Wally. อันไหนลูน่านั้น Baby Master Yoda. Master Yoda ก็มีอ่า Fun Tika the lightsaber. Uh -huh. Hello. Hello. Hi. Hi. I want I want this. One. Okay. Okay. บางบ้านเขาก็จะวางไว้ให้เด็กๆหยิบเองนะคะในตะกร้าอย่างนี้เนาะเรียกจ้า ใบไม้ไมกำลังเปลี่ยนสีสวยๆแล้วตาตรงนี้น <t akes> ยิงคำคนยิ่งออกมาเยอะค่ะ <What? S 1> ให้เด็กๆไปเอาแคนดี้ แม่รอข้างนอกโอ้โหลุกฮัลโหลโอเคไงว้าวว h a ดูไกด์ซื้ Thank, you. I Thank you. Thank you. Thank <laughs> you. Oh, careful, guys. Oh! Fire truck, come and share candy to get good. we Oh, you got it. Cool. Thank you, guys. <laughs> Happy Halloween. Thank you. Thank you. So bad, Careful. I don't think he got one. Good night. Thank, you. Thank you so much. <laughs> Mia, are you okay? Yeah. Hi, buddy. Yeah, yeah. What do you say, guys? There you go! Happy Halloween! Thank, Thank, Thank you! Happy Halloween! We are You Really? I'm about that. Are you sure go. you got one? You already got one. I definitely want to eat this right now. Mm, a <yeah. S 2> Thank you. you <'re> welcome. Thank you. Happy Halloween. Thank you. เปี่ยนทางนี้ลูกไปไหนเขามีแคนดี้วางอยู่ข้างหน้าบ้านเหรอเอาแค่หนึ่งอันนะคะลูกแค่อันเดียวค่ะเลี้ยง just one okay โอเคปะได้เก่งมอกกว่ีใครทุ่คนโอเคอนณาเนค่าไปเร็วเร็วอนณาเนค่ารู้หน้ารู้หน้าโอ้ He's a witch. Like he Open the door. Oh, like the why witch is in. Why Happy Halloween. Why are, witchy, why are you wearing that costume? <laughs> <laughs> thank you. Happy Halloween. And thank, thank you. Happy Halloween. Witch. Happy. Why are you witches in? Yeah. <laughs> Last one. I mean, I just Last one. Here we go. เซ็นคิวกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนเข้าบ้านรึป่ะเร็วๆโอเคหนาวมากแต่ว่าปีนี้ก็ดีดีกว่าทุกปีนะหนาวมากค่ะโอเคเออ How you doing Daddy? Good e w s baby. Thank you. what are you making บราดส์นั่นอะไรกริลล์ okay oh ดูซิได้แคนดี้เยังไหมลูกไหนมาดูซิ in a vegetable platter because you know oh oh แคนดี้เต็มถังเลยในกระเป๋าแม่อีกเยอะแยะเลยของลูน้าลูกไหนแม่ดูซิของพี่มูน่าเยอะไหนโออโหเยอะแยะเลย let's go get the b r a t s โอ้ของพี่ลูน้าก็เต็มเลย สนุกไหมคะเรียมลูกน่ะอยู่ไันแฮปกันซ้ำเนี่ยน้อยแอนด์แคนดี้เกิดของอะไรอย่ากินเยอะเกินไปนะลูกนะเชื่อได้ไหมเนี่ยไหนบอกแฮปปี้ฮาโลวีนสวัสดีครับบ๊ายบายเร็วหนึ่งสองสาม